สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 94 นะครับ ประจำวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 300 บาท 400 บาท แล้วก็ 500 บาทนะครับพี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 092 830 0049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะครับพี่วันนี้นะครับ 300 บาท 400 บาท และก็ 500 บาทนะครับ ส่งฟรีมีปลายทางนะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะพี่นะ รายการที่ 1 นะครับเป็นขุนแผนคู่นะครับ ขุนแผนพายคู่ รายการที่ 1 นะครับ ด้านหลังปิดทึบนะครับ พี่รายการนี้ 500 บาทครับ เริ่มจากชุด 500 บาทก่อนนะพี่นะ รายการที่ 1 นะครับ รายการต่อไปรายการที่ 2 นะครับ พระขุนแผนนะครับ เนื้อดินสวยงามมากนะครับพี่รายการที่ 2 นะครับ รายการนี้ 500 บาท รายการต่อไปรายการที่ 3 นะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะ เป็นพระพรหมสี่หน้านะครับผมรายการที่ 3 นะครับ รายการนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกหรือเปล่านะครับ รายการที่ 3 นะครับ รายการนี้ 500 บาทครับ รายการต่อไปรายการที่ 4 เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง รายการที่ 4 นะครับ รายการนี้นะครับผม 500 บาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่ 5 เป็นพระยอดขุนพล เนื้อชินนะครับ รายการที่ 5 นะครับ รายการนี้พระยอดขุนพลเนื้อชินนะครับ รายการที่ 5 รายการต่อไปรายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับผมเลี่ยมคลาสสิกวินเทจมาเลยนะพี่นะ รายการที่ 6 นะครับ รายการนี้ กระไหลทองด้วยนะครับพี่ 2473 500 บาท รายการต่อไปรายการที่ 7 เป็นรูปภาพแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติม รายการที่ 7 นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นเม็ดข้าวสารนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ข้าวตอกเหรอครับ คล้ายๆข้าวตอกพันล่วงนะครับพี่ รายการที่7นะครับรายการนี้500 บาทครับ รายการต่อไปรายการที่8เป็นพระปิดตา หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับรายการที่8นะครับรายการนี้400 บาทครับพี่ต่อจากนี้เป็นชุด400 บาทนะครับทุกรายการนะครับชุด400 บาทผมเอา3องค์ 1,000 นะพี่ นะครับชุด400 บาทเอา3องค์พันนะครับรายการที่8รายการต่อไปรายการที่9นะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย รายการที่9นะครับรายการนี้สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ400 บาท3องค์พันนะครับ รายการต่อไปรายการที่10นะครับเป็นเหรียญหนุมานหลวงพ่อกุลนะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังมีรอยจาน รายการที่10รายการต่อไปรายการที่11นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ว พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบนะครับรายการที่11รายการต่อไปรายการที่12เป็นหลวงพ่อโตนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผมหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ รายการที่12นะครับรายการนี้400 บาท3องค์พันนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่13พระสมเด็จปกโพนะครับฐานแซม รายการที่13นะครับรายการนี้เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่14นะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อสีดำนะพี่นะพระสมเด็จ ด้านหลังมีอักขระนะครับรายการที่14นะครับ รายการต่อไปรายการที่15เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโล เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับรายการที่15รายการต่อไปรายการที่16พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับรายการที่16นะครับ ลงรักปิดทอง รายการต่อไปรายการที่17เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี17นะครับเนื้ออันปาก้า รายการที่17รายการต่อไปนะครับรายการที่18หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับ รายการที่18นะครับ รายการต่อไปรายการที่19เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่19นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่20เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง รายการที่20นะครับรายการนี้400บาท3องค์ 1,000 นะครับรายการต่อไปรายการที่21เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย2482รายการที่21นะครับ รายการต่อไปรายการที่22เหรียญหลวงพ่อกันนะครับปี2525รายการที่22นะครับด้านหลังเขียนรอสอ200นะครับ รายการต่อไปรายการที่23นะครับเป็นแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติม รายการที่23นะครับเหรียญแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะครับ400บาท3องค์ 1,000 นะครับ รายการต่อไปรายการที่24นะครับเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินเลี่ยมกันน้ำ รายการที่24นะครับรายการนี้300บาทนะครับพี่ต่อจากนี้เป็นชุด300บาท2องค์500นะครับพี่300บาท2องค์500นะครับรายการต่อไปรายการที่25หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเลี่ยมกันน้ำ300บาทต่อจากนี้300บาทคู่ละ500นะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่26เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเลี่ยมกันน้ำ รายการที่26นะครับ รายการต่อไปรายการที่27เป็นเหรียญหล่อคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เหรียญหล่อปฏิมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่26รายการต่อไปนะครับรายการที่27นะครับเป็นเหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อไปวัดกำแพง รายการที่27นะครับรายการนี้เลี่ยมกันน้ำ รายการต่อไปรายการที่28เป็นเนื้อชินไม่ทราบที่นะครับ รายการที่28รายการต่อไปรายการที่29พระปิดตานะครับหลวงปู่หมุนนะครับรายการที่29 รายการต่อไปรายการที่30เป็นเหรียญหล่อนะครับไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่30นะครับ รายการต่อไปรายการที่31นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อสบู่เลือดนะครับ รายการที่31นะครับ รายการต่อไปรายการที่32เป็นงบน้ำอ้อยนะครับงบน้ำอ้อยเนื้อชิน รายการที่32รายการต่อไปรายการที่33นะครับ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโล19นะครับ รายการที่33รายการต่อไปรายการที่34เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปี2521นะครับ รายการที่34รายการต่อไปรายการที่35เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี รายการที่35นะครับ รายการต่อไปรายการที่36เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี17นะครับรายการที่36รายการต่อไปรายการที่37เป็นเครื่องรางไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่37นะครับ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรด้วยนะครับพี่เนี่ย คล้ายๆอะไรนะเม็ดกระบกเหรอครับ รายการที่37รายการต่อไปรายการที่38นะครับเป็นเนื้อชิน ไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่38รายการต่อไปรายการที่39ไม่ทราบที่นะครับเลี่ยมกันน้ำ รายการที่39รายการต่อไปรายการที่40นะครับเป็นพระปิดตา ปิดตาหูกระต่ายห้วยจระเข้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพี่ รายการที่40นะครับ รายการต่อไปรายการที่41เป็นพระ สามเกอนะครับพี่รายการที่41นะครับ รายการต่อไปรายการที่42เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่42รายการต่อไปรายการที่43เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับ รายการที่43รายการต่อไปรายการที่44นะครับพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัด รายการที่44รายการต่อไปรายการที่45เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นผ้าจีวรนะครับรายการที่45รายการต่อไปนะครับรายการที่46รายการที่46นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่46นะครับ รายการต่อไปรายการที่47หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่47รายการต่อไปรายการที่48นะครับได้มา3องค์นะพี่นะพ่อเงิน รายการที่48นะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่48รายการนะครับ48รายการนะครับผมมีราคา300นะครับ400นะครับแล้วก็500บาทนะครับชุด400บาทเอา3องค์พันนะพี่นะส่วนชุด300บาทนะครับเอา2องค์500บาทนะพี่นะ4องค์พันนะครับพี่ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับตรงหน้าจอนี้ได้เลย 092-830-0049 นะครับหรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ